โอเคนะครับวันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งโดยในวันนี้นั้นผมจะมาทำการสรุปเควสชื่อเสียงของเมือง Sumeru ที่เป็นเควสที่เกี่ยวกับเหล่าคนบ้างไม่ใช่เหล่าตัวของอารานะก็เพราะว่าผมลงมาเยอะแล้วผมขอพักไว้ก่อนละกันแต่ในส่วนของเควสอารานะนั้นมันก็ยังไม่หมดอยู่ดีซึ่งในส่วนนั้นผมก็จะมาทยอยเอาลงให้โดยในตอนนี้นั้นตัวของเราก็จะกลับมาสู่ในเควสป่วนกลุ่ม Fatui กันก่อนซึ่งในคลิปนี้นั้นผมก็จะมาสรุปวิธีการทำเควสเงื่อนไขการปลดล็อกของเควสนี้รวมไปถึงเนื้อเรื่องของเควสด้วยซึ่งถ้าหากพร้อมแล้วก็มารับชมรับฟังกันได้เลยโดยเงื่อนไขการปลดล็อกเพื่อจะได้มาซึ่งเควสโลกนั้นตัวของเรานั้นก็จะต้องไปจัดการกลุ่มทหารรับจ้างที่กระจายตัวอยู่ตามค่ายต่างๆและก็ไปแก้ไขกลไกอุปกรณ์ในค่ายนั้นซึ่งค่ายรวมๆทั้งหมดนั้นก็จะมีอยู่ด้วยกัน8ค่ายกระจายตัวอยู่ตามแผนที่เลยซึ่งในคลิปนี้นั้นผมก็จะมาบอกตำแหน่งของค่ายเหล่านั้นซึ่งจะมีตรงไหนบ้างก็ตามมาดูกันได้เลยโดยค่ายตำแหน่งที่1นั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยจะเป็นจุดที่ผม mark สัญลักษณ์รูปเควสเอาไว้ซึ่งเมื่อตัวของเรานั้นมาถึงตัวของเราก็จะสังเกตเห็นค่ายได้เลยซึ่งตรงบริเวณค่ายนั้นตัวของเราจะสังเกตเห็นกลไกบางอย่างซึ่งนั่นก็จะเป็นกลไกที่ตัวของเรานั้นจะต้องไปแก้โดยกลไกประหลาดนี้นั้นมันกำลังทำงานอยู่ตัวของเรานั้นก็จะต้องทำการหากุญแจควบคุมเพื่อนำมาปิดกลไกพลังงานดังกล่าวโดยกุญแจส่วนแรกของบริเวณนี้นั้นจะอยู่ภายในห้องด้านล่างซึ่งก็จะเป็นห้องบริเวณนี้เลยซึ่งในส่วนนี้ตัวของเราก็อ้อมไปเข้าทางด้านหน้า โดยกุญแจที่2นั้นจะอยู่ตรงบริเวณห้องด้านล่างเรานั้นสามารถวิ่งจากเสากลไกลงไปในโพรงข้างๆนั้นได้เลยและเมื่อตัวของเราเก็บครบทั้ง2อันแล้วตัวของเราก็ไปปิดกลไก ซึ่งระหว่างที่ตัวของเรานั้นปิดกลไกตัวของเรานั้นจะต้องยืนใกล้ๆกับกลไกนี้แล้วก็รอจนกว่ามันจะชาร์จพลังงานให้เต็มซึ่งในระหว่างนั้นก็จะมีตัวของศัตรูเข้ามาขัดขวางซึ่งก็จะประมาณ3รอบการต่อสู้ได้ซึ่งเมื่อตัวของเราปิดใช้งานกลไกส่วนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็จะได้รับกล่องก็ถือว่าเป็นอันเสร็จตัวของเรานั้นก็จะไปยังที่ต่อไปกันเลย โดยป้อมปราการของกองทหารรับจ้างในส่วนที่2นั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยซึ่งเมื่อตัวของเรามาถึงตัวของเรานั้นก็จะต้องสำรวจหาแท่นกลไกและเมื่อเจอแท่นกลไกแล้วตัวของเรานั้นก็ต้องตามหากุญแจโดยกุญแจในส่วนนี้นั้นก็จะมีอยู่3อันโดยกุญแจแรกก็จะอยู่ตรงนี้เลย กุญแจที่2ให้ตัวของเรานั้นวิ่งจากกลไกมายังห้องนี้ กุญแจส่วนที่3มันก็วิ่งจากแท่นกลไกขึ้นไปยังหอคอยด้านบน โดยเมื่อตัวของเราได้กุญแจครบแล้วตัวของเราก็ไปปิดกลไกคอยจัดการกับศัตรูที่เข้ามาโดยเมื่อเสร็จแล้วก็รับกล่องแล้วไปยังที่ต่อไปกันเลย โดยป้อมทหารรับจ้างป้อมที่3มันก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยซึ่งเมื่อตัวของเรามาถึงแล้วตัวของเราก็เริ่มท้าทายเสากลไกแล้วก็หากุญแจของกลไกชิ้นนี้ซึ่งกุญแจชิ้นแรกนั้นให้ตัวของเราวิ่งมายังใต้กลไกตัวของมันก็อยู่ในห้องด้านใต้นี้ซึ่งวิธีการเข้าก็ปีนตามนี้เลย โดยกุญแจที่2นั้นให้ตัวของเราวิ่งจากเสากลไกมายังบริเวณนี้โดยตัวของเรานั้นจะต้องยิงกล่องตรงทางเข้าซะก่อนกุญแจนั้นมันก็จะอยู่ในห้องด้านใต้นั้นเลย โดยเมื่อตัวเราเก็บทั้งสองกุญแจแล้วตัวเราก็ไปปิดแท่นกลไกซึ่งเมื่อเสร็จแล้วตัวเราก็รับกล่องเราไปยังที่ต่อไปกันเลย โดยค่ายของกองทหารรับจ้างกลุ่มต่อไปก็อยู่ตรงบริเวณนี้เลยซึ่งเมื่อตัวของเรามาถึงตัวของเราก็ตามหาแท่นกลไกโดยกุญแจในส่วนแรกนี้นั้นให้ตัวของเราวิ่งจากแท่นกลไกมาตรงบริเวณนี้กุญแจในดอกแรกนั้นจะอยู่ตรงบริเวณห้องด้านบน โดยกุญแจในส่วนที่2นั้นให้ตัวของเราวิ่งจากแท่นกลไกมาตรงบริเวณนี้เลยซึ่งมันจะอยู่ในห้องที่ถูกกรงเหล็กล็อกอยู่ซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องวิ่งอ้อมนะ ซึ่งเมื่อตัวเราได้กุญแจมาเรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็จะกลับไปกันแท่นจัดการกับ monster ที่เข้ามาเสร็จแล้วตัวของเราก็รับกล่องเราไปยังที่ต่อไปกันเลย โดยตำแหน่งของค่ายทหารรับจ้างจุดต่อไปนั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยโดยเมื่อตัวของเรามาถึงแล้วตัวของเรานั้นก็ต้องเริ่มออกตามหากุญแจโดยกุญแจในส่วนที่1นั้นให้ตัวของเราวิ่งจากแท่นกลไกไปยังห้องด้านหน้าเพื่ออ้อมเข้าไปเก็บกุญแจดอกที่1โดยกุญแจในดอกที่2นั้นให้ตัวของเราวิ่งจากแท่นกลไกขึ้นไปยังห้องด้านบนเพื่อเก็บกุญแจดอกที่2โดยเมื่อตัวของเราเก็บกุญแจเสร็จตัวของเราก็ปิดแท่นกลไกจัดการกับศัตรูที่เข้ามาแล้วก็รับกล่องมาแล้วไปยังที่ต่อไปกันเลย โดยค่ายของกองทหารรับจ้างจุดต่อไปนั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยซึ่งเมื่อตัวของเรามาถึงตัวของเราก็ทำการปิดกลไกโดยกุญแจในดอกแรกนั้นให้ตัวของเราวิ่งจากแท่นกลไกมายังด้านล่างซึ่งก็จะเป็นห้องที่อยู่ใต้แท่นกลไกนี้เลย โดยกุญแจที่จุดที่2หลังจากตรงนี้นั้นคุณนั้นก็สามารถวิ่งตามผมมาได้เลย ซึ่งเมื่อเก็บกุญแจครบทั้ง2อันเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็จะไปปิดแท่นกลไกซึ่งเมื่อเสร็จแล้วก็เก็บกล่องแล้วไปยังที่ต่อไป โดยค่ายของทหารรับจ้างกลุ่มต่อไปนั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยโดยเมื่อตัวของเรามาถึงแล้วตัวของเรานั้นก็จะต้องทำการปิดแท่นกลไกซึ่งกุญแจในส่วนแรกนี้นั้นให้ตัวของเราลงรูนี้ไปได้เลย โดยจุดที่2จุดต่อไปตัวของเราวิ่งจากแท่นกลไกมายังห้องห้องนี้กุญแจจุดที่2นั้นจะอยู่ในห้องห้องนี้เลย โดยกุญแจจุดที่3นั้นให้ตัวของเราวิ่งจากแท่นกลไกลงไปยังห้องด้านล่างบริเวณนี้มันก็จะมีกุญแจดอกสุดท้ายอยู่ โดยเมื่อเก็บกุญแจครบ3อันแล้วตัวของเราก็ไปปิดกลไกจัดการศัตรูเก็บกล่องแล้วไปยังที่ต่อไป โดยฐานของกลุ่มทหารรับจ้างกลุ่มสุดท้ายนั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยซึ่งเมื่อตัวของเรามาถึงแล้วตัวของเราก็ต้องทำการปิดกลไกโดยกุญแจในดอกแรกนั้นให้ตัวของเราวิ่งจากแท่นกลไกมายังห้องนี้เลย โดยกุญแจดอกที่2นั้นให้ตัวของเราวิ่งจากแท่นกลไกมาเหมือนเดิมไปยังห้องห้องนี้เลย ซึ่งเมื่อตัวของเราเก็บครบทั้งสองกุญแจเรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็จะกลับไปปิดกลไกจัดการกับศัตรูรับกล่องแล้วไปยังจุดต่อไปอ้าวหมดแล้วนี่ว่า โดยหลังจากที่ตัวของเรานั้นจัดการกับกลไกตัวของเรานั้นก็จะวาร์ปกลับมาตรงบริเวณค่ายของกองทหารรับจ้างในตรงนี้ซึ่งในส่วนของตรงนี้แหละก็จะเป็นการเริ่ม quest ป่วนกลุ่มFatui ที่เป็น quest โลกของเมือง Sumeru ซึ่งเมื่อตัวของเรามาถึงตรงบริเวณค่ายนี้แล้วตัวของเรานั้นก็จะพบกับกลุ่มทหารรับจ้างกับพวก Fatui ที่ตัวของพวกเขาสองคนนั้นกำลังคุยอะไรกันบางอย่างอยู่โดยตัวของเรานั้นก็ต้องแอบฟังเรื่องราวที่พวกเขาคุยกันซึ่งเรื่องราวที่พวกเขาคุยกันนั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ตัวของเรานั้นเจอตามค่ายของเหล่ากองทหารรับจ้างซึ่งก็ดูเหมือนว่าตัวของพวก Fatui นั้นจะใช้งานตัวของเราทหารรับจ้างทำอะไรบางอย่างแต่ก่อนที่ตัวของเรานั้นจะได้แอบฟังไปมากกว่านี้ดูเหมือนว่าตัวของพวกเขานั้นจะรู้ว่าตัวของเรานั้นแอบฟังอยู่ซึ่งก็ในส่วนนี้ก็ไม่วายที่ตัวของเรานั้นจะต้องสู้กัน โดยหลังจากที่ตัวของเราจัดการกับตัวของโอเร็กเสร็จดูเหมือนว่าในตอนนี้ตัวของเขานั้นจะหนีไปได้และตัวของเขานั้นก็ได้ทำแผนที่บางอย่างตกเอาไว้ด้วยซึ่งก็จะเป็นแผนที่บอกถึงตำแหน่งของสถานที่แผนการของเขาซึ่งตัวของเรานั้นก็จะต้องตามสัญลักษณ์ในแผนที่นั้นไปเพื่อตามหาตัวของเขาต่อซึ่งตัวของเรานั้นก็จะไปยังค่ายที่2กันเพื่อไปตามหาตัวของโอเล็กโดยค่ายที่2ก็จะอยู่ตรงนี้ซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องเข้าสู้กับตัวของโอเล็กอีกครั้งหนึ่งซึ่งผลนั้นก็จะเหมือนเดิมตัวของเรานั้นก็จะชนะตัวของโอเล็กแต่ตัวของโอเล็กนั้นก็จะหนีไปได้อีกเช่นเดิมในส่วนนี้ตัวของเรานั้นก็จะต้องตามเขาไปยังค่ายที่3ซึ่งค่ายที่3นั้นก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยไปถึงก็สู้กับโอเล็กแต่ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมตัวของเรานั้นก็ชนะเขาแต่ตัวของเขานั้นก็หนีไปได้อีกเช่นเดิมตัวของเรานั้นก็จะต้องออกไปตามหาเขาในค่ายที่4กันโดยในค่ายที่4นั้นก็อยู่ตรงบริเวณทางซ้ายสุดของ map เลยซึ่งในส่วนนี้ตัวของเราก็จะมาที่ค่ายแต่ตัวของเรานั้นจะไม่เจอกับตัวของโอเล็กแต่ตัวของเรานั้นก็จะเจอกับตัวของคาซิมแทนซึ่งในส่วนนี้ตัวของเราก็ต้องจัดการกับเขา โดยหลังจากที่ตัวของเราจัดการกับเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วดูเหมือนว่าตัวของเรานั้นจะทำการเจรจากับตัวของเขาว่าให้บอกตำแหน่งของค่ายของพวก Fatui ซึ่งในส่วนนี้นั้นก็จะเป็นการเจรจากับเขาและหลอกถามเรื่องราวโดยตัวของคาซิมนั้นก็ได้บอกว่าตัวของเขานั้นก็ได้หลอกพวก Fatui เหมือนกันความจริงแล้วอุปกรณ์เหล่านั้นไม่สามารถใช้งานได้จริงๆเลยตัวของกองทหารรับจ้างของเขานั้นก็ได้หลอกพวก Fatui และส่งผลรายงานปลอมๆไปแต่ในระหว่างที่ตัวของเรานั้นหลอกถามข้อมูลของตัวของเขาดูเหมือนว่าตัวของเขานั้นได้ใช้จังหวะนั้นในการหลบหนีไปซึ่งก็ทำให้ตัวของเราไม่ได้เบาะแสฐานทัพของพวก Fatui แต่ตรงบริเวณนี้นั้นก็จะมีกระดาษเบาะแสบางอย่างในการติดต่อพวก Fatui พร้อมกับบอกโค้ดลับในการเข้าติดต่อซึ่งตัวของเรานั้นก็จะออกไปตามจุดที่เขาบอกเพื่อตามหาเบาะแสพวก Fatui ที่หลบซ่อนอยู่โดยเมื่อตัวของเราเดินทางมายังจุดที่เป็นเบาะแสแล้วโดยตัวของเรานั้นก็จะต้องปรับเวลาไปตอนกลางคืนซึ่งเมื่อตัวของเราปรับไปตอนกลางคืนแล้วตัวของเรานั้นก็จะต้องจุดคบเพลิง โดยหลังจากที่ตัวของเรานั้นจุดคบเพลิงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวของเรานั้นก็จะเห็นสัญลักษณ์บางอย่าง ซึ่งนั่นก็คือฐานที่มั่นของพวก Fatui นั่นเอง ตัวของเรานั้นก็จะต้องออกเดินทางไปยังที่แห่งนั้นกัน โดยเมื่อตัวของเราเดินทางไปยังที่ที่บอกไว้ ตัวของเรานั้นก็จะเจอกับฐานลับของพวก Fatui ซึ่งในตอนนี้ตัวของเรานั้นก็ต้องปลอมตัวมาติดต่อพวก Fatui หน้ากากนี้อีกแล้วอ่ะโธ่เนียนไหมน่าจะเนียนแหละโธ่เนียนขนาดจนตัวของโอเล็กยังตกใจเลย ซึ่งก็ดูเหมือนว่าตัวของเขานั้นก็ยอมปล่อยให้ตัวของเราเข้ามา โดยหลังจากนั้นตัวของเราก็จะเดินตามตัวของเขาไป ซึ่งตัวของเขานั้นก็จะเล่าเรื่องถึงเรื่องราว เกี่ยวกับกลไกที่ตัวของพวกเขานำมาทดลอง กลไกที่พวกเขาทดลองนั้นก็คือการดูดพลังงานจากแดนมรณะ พยายามที่จะนำพลังงานจากแดนมรณะมาควบคุม ซึ่งความจริงแล้วตัวของกลไกนั้น มันไม่สามารถดูดพลังงานจากแดนมรณะได้เลย ด้วยตัวของเหล่ากลุ่มทหารรับจ้างนั้นก็ได้รายงานเท็จให้กับพวก Fatui ซึ่งเมื่อตัวของเราเดินกับโอเล็กเข้ามายังในค่ายเรียบร้อยแล้ว ดูเหมือนว่าในส่วนนี้นั้นก็จะเป็นกับดัก ก็เพราะว่าเราปลอมตัวไม่เนียนนั่นเอง มันคงเนียนให้แหละ โดยตัวของเรานั้นก็ต้องจัดการกับตัวของเขา กับตัวของพวก Fatui ที่อยู่ในค่ายนี้ ซึ่งผลนั้นก็เหมือนเดิม ตัวของเรานั้นก็จัดการกับเขาได้ และตัวของเราก็จะจับเขาให้กับกลุ่มภาคี 30 ซึ่งเมื่อตัวของเราจับเขาส่งกลุ่มภาคี 30 เรียบร้อยแล้ว มันก็ยังจะมีเรื่องราวของคาซิม ที่ตัวของเรานั้นยังจะต้องไปจัดการอีก แต่ในส่วนนี้นั้นก็เก็บไว้ใน quest อื่น ในเควสโลกป่วนกลุ่ม Fatui นั้นก็จบลงเท่านี้เลย ก็จะจบแล้วได้รับความสำเร็จมา เพชรก็เยอะอีกด้วยอะนะ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเควสป่วนกลุ่ม Fatui หวังว่าทุกคนนั้นจะรู้วิธีการและเงื่อนไขการรับเควสนี้ พร้อมกับรับความสำเร็จและ Primogem ไปอีกมากมาย หวังว่าทุกคนนั้นจะสามารถรับเควสนี้กันได้อะนะ ซึ่งสุดท้ายวันนี้นั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อๆไปในเควสชื่อเสียงต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามดูสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนละบ๊ายบายจ้า